สวัสดีค่ะ นี้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ อยู่แถวย่านอุเอโนะนะ แล้วก็เราก็ไปเดินเที่ยวที่อาเมโยโกะมาร์เก็ต เออ แล้วเราก็ไปซื้ออันนี้มา ซึ่งตอนเราไปตลาดปลาเราก็ไปซื้อมาแล้ว แล้วมันอร่อยดีนะ เราก็เลยไปซื้อมาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งรอบนี้ลูกใหญ่กว่าเดิมมากเลยอะ ดูดิ ใหญ่มาก นี่สีมันเพี้ยนนะเนี่ย มันเป็นสีแดงนะ แดง แดงเหลืองส้ม <laughs> สีอะไรเดีย เออ เราอย่าไปโฟกัสด้านหลังนะคะ เพราะว่ารกมากนะ อยู่คนเดียว เราก็ไม่ต้องอะไรมาก แล้วก็เนี่ยเราซื้อแบบนี้มา ก็ราคา สองพัน เยน แล้วก็แบบนี้ รู้สึกจะ สองพันสี่ร้อย เยนนะแบบนี้นะ มันก็จะมีลูกสีขาวด้วย ซึ่งเรากินไม่หมดเลยก็เลย อ่ะเราเอา เราออกมาลูกนึง ซึ่งมันหอมมาก อันเนี้ยหอมมากๆเลยนะ มันโฟกัส มันหอมมาก เออ เดี๋ยวเราจะกินให้ดูนะ ว่ามันเป็นยังไง นี่ อ่ะ กินให้ดู อืม จุยซี่มาก ดูน้ำหยด หวานมาก ไม่มีความเปรี้ยวเลย จริงๆ อืม ดี อืม น้ำกระเด็น เออ มันแบบจุยซี่มาก ลูกนี้มีความหวาน หวานนำเลย หวานเปรี้ยว จุยซี่ <laughs> เอา เรามาลอง สีขาวดูนะ มันหอมมากเลยนะสีขาว แต่ไม่รู้มันจะจืดไหม อันนี้เป็นลูกใหญ่หน่อย รอบที่แล้วเราซื้อลูกเล็กมาแบบจืดมาก แล้วเรา เราจะลองอีกรอบหนึ่งมันก็มีความหวานนะ หวาน เออ ลูกใหญ่หวาน แต่ลูกเล็กก็อย่าซื้อนะ มันจืดมาก ถ้าซื้อก็ควรจะกินกับพวกนมข้นอะไรเงี้ย เออ ไอ ไอสีเนี่ย สีขาวลูกเล็กอะจืด แต่เนี่ยหวาน แล้วมันมีกลิ่นแบบ กลิ่นที่มันไม่เหมือนกับสีแดงอะ บอกไม่ถูก แต่มันก็อร่อยเนี่ย แต่มันแค่รสชาติไม่ค่อยคุ้น มันหวาน หวานหวานจืดๆ เออ อันนี้ the best สุด สีแดง the best สุด ดู ลูกทำหน้าใหญ่ปะกิน อืม ฟิน อร่อย ชอบมาก คือมานี่คือกินคนเดียว เออ โฟกัสตอนอ้าปากพอดี อืม อร่อยโอเค พอแหละ เก็บไว้กินพรุ่งนี้ เก็บไว้กินสี่วัน ติดฟันเลย โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย นี่เราซื้อมา ช่วยอีกรอบ เอาไว้กินสี่วันนะ กินวันเดียวไม่ไหว เยอะเกิน แล้วก็เอาเอากลับประเทศไม่น่าจะได้นะนะ เพราะมันเป็นของสด อืม ไปแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปฟูจิ อืม แล้วเราติดตามเหมือนกันว่าเป็นยังไง บ๊ายบาย